ค่ะ มาจากดอนเมืองนะคะ อายุแปดสิบเจ็ดค่ะ
อืม
สาธุ
มากราบหลวงปู่
ค่ะ
อันนี้ก็มาจากไอ้คลองสี่ค่ะ
อืม
คลองสี่ลำลูกกา และเป็นดองกันค่ะ อายุแปดสิบห้า
โอ้อายุไล่ๆกัน
อ่าแล้วก็มาปฏิบัติธรรมเนี่ย ตั้งแต่หลวงปู่เสีย แล้วก็มาเรื่อยๆ
อืม อ
อ่าอืยู่อำเภอกันทรลักษ์อำเภอกันทลมอำเภอขุขันธ์นี่ก็ใกล้ๆก็มา
ม อืม
เสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพก็มาทุกปี
อืม โอ้ สาธุสาธุ
ค่ะ
ค่ะ
เคยรู้จักท่านตั้งแต่ อายุห้าสิบ เคย
อืม
ท่านไป ไปสร้างไว้ที่แถวบ้านนะคะ
อืม
ที่วัดแถวบ้านนะคะ
โอ้ที่
ก็เลยรู้จักท่าน
คลองสอง
คลองสองปทุมเนอะ
สองเคยเห็นเคย เคยไปทำบุญไปใส่บาตรให้ท่าน
อืม อ
ไปคุยืกับท่านค่ะ
ม
รู้จักท่าน
โอ้
ค่ะ ขอบพระคุณ
ขออนุโมทนาสาธุนะ สาธุโอ้